สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมนำพาทุกท่านมายัง สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ หรือว่าศรีสะเกษเกมนะครับ นี่เป็นสนามกีฬาแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสร้างมารองรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ใช้ชื่อว่าศรีสะเกษเกมนะครับ ซึ่งเลื่อนมาจากสถานการณ์โควิดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมภายในสนามกันเลยนะครับ
นี่คือสนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสนามกีฬาแห่งใหม่นะครับ ซึ่ง เตรียมความพร้อมของสนามที่จะเปิดรองรับ กีฬา เขาเรียกว่ากีฬาแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสนามที่ศรีสะเกษนะครับ นี่คือความ คืบหน้านะครับ คืบหน้าของสนามนะครับ ไฟก็เรียบร้อยสนามลู่วิ่งก็ แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีฝั่งมีอัฒจันทร์แล้วก็มีเก้าอี้นะครับ ซึ่ง สวยงามทีเดียวนะครับ ซึ่งศรีสะเกษเกมนะครับ ก็เลื่อนนะครับช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับ คาดว่าศรีสะเกษเรานะครับ ก็จะได้ ใช้สนามแห่งนี้แหละครับในการเปิดนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ ชื่อศรีสะเกษเกมนะครับนี่ครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับลู่วิ่งนี่สวยทีเดียวครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตัดหญ้ารองรับรอความพร้อมแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับที่นี่คือ สนามกีฬาแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ ข้างๆกับอควาเรียมศรีสะเกษนะครับ หรือว่าเกาะกลางน้ำศรีสะเกษนะครับ สนามกีฬาแห่งนี้ก็ สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ผมมาถ่ายวันนี้นะครับ แสงครึ้มๆนะครับ ไม่มี แดดนะครับ และฝนก็ตกปล่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็ถือว่า สวยงามจริง ๆ นะครับ คุณผู้ชมสนามนี้ครับลู่วิ่งสวยงามมากครับ มีลู่วิ่ง8ลู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ8ลู่นะครับลู่วิ่ง ก็เตรียมความพร้อมสำหรับกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกมแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับสวยงามนะครับดูครับ สวยงามจริง ๆ ครับสนามกีฬากลาง ของจะใช้ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับศรีสะเกษเกมครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม การรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ